นี้นะครับผมจะพามาถ้ำเขางูงูงูสุดรอบนี้เลยเนี่ยถ้ำเขางูนะครับอาจารย์อันนี้ปลาตะเพียนป่ะ เพียนไหม <laughs> สวัสดีครับโอปอ ฟอร์ ยู วันนี้นะครับผมจะพามาเที่ยวถ้ำเขางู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 แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลงทะเบียนกันก่อนเลยครับ นะครับที่นี่เขาจะมีจุดคัดกรองนะครับซึ่งจะคัดกรองสำหรับคนที่ป่วยห้ามเข้าเด็ดขาดเลยนะครับตามเรามาเลยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องบอกเลยนะครับว่า recommend ให้มานะมาราชบุรีต้องมาที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็จะมากับพี่สาวผมครับเซฮานจ้า อาจารย์ตู่ใส่ชุดเอ๋อญี่ปุ่นมานะฮะไม่รู้จะมาผิดสถานที่ป่ะนะครับ
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากๆเลยครับนี่แล้วบรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาเฮ้ยมีเรือปั่นด้วยอ่ะขอปั่นเรือเลยนะครับอ่ะพี่เอาร้อยหนึ่งนะ เอาละครับเดี๋ยวเราอ่านปลาแล้วนะครับ น้องแล้วพี่ปั่นเรือพี่ให้ปลาอย่างเงี้ยมันจะเยอะป่ะ
สนุกเลยครับ
จริงเหรอเรือเรือเท่าไหร่
คนละยี่สิบเนี่ยเอาไปให้ข้างกับข้างปางจะอยู่ข้างเราเลย
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะให้อาหารปลาแล้วนะครับผมคนละสองถุงคุณพี่รับ ไปครับให้อาหารปลากัน แล้วปลาที่เนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงนะแบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะเฮ้ยปลาคาร์ฟด้วยอะ เพื่อนๆมาได้เลยนะที่เนี่ย เชิญชวนเลยอะอาจารย์อันนี้ปลาตะเพียนป่ะ
เทียนแล้วก็เป็นปลานิล
มีปลาอะไรบ้างครับอ่าเดี๋ยวขอให้ความรู้หน่อยให้อาหารปลานิลเราจะได้เราจะได้บุญได้บุญเรื่องอะไรครับอาจารย์
เรื่องของความร่ำรวย
พี่สาวผมนี่ <laughs> พี่ไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อยเออเออนี่ตรงตรงหินน่ะไปเถอะอ่า ไม่เบียดหรอกผมส่งพี่สาวไปนะครับผมผมส่งพี่สาวไปนะครับผม <laughs> เนี่ยครับ สุดรอบนี้เลยเนี่ยถ้ำเขางูนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับซึ่งเราเดี๋ยวจะปั่นไปให้อาหารปลากันตรงกลางแม่น้ำเลยนะครับตามมาเลยครับ
ข้ามไปฝั่งโน้นเลย
ข้ามยังไงวะน้อง เดี๋ยวเจอกันกลางแม่น้ำนะครับ ดึงลงอ๋อด้านหน้าเลี้ยวขวาดึงลงเลี้ยวซ้าย เพื่อนๆดูตรงนู้นครับอันนู้นเนี่ยก็คือยอดเขางูนะครับบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเอาละครับ เราก็จบทริปให้อาหารปลาแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอที่บนฝั่งเลยนะครับ ไป โอ้แล้วแล้วก็ปั่นจักรยานเมื่อยมากๆเลยนะครับให้อาหารปลาไปทั้งหมดหกถุงนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่จบนะเรายังมีไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือถ้ำเขางูซึ่งที่ตรงนี้จะมีลิงจำนวนมากเราจะไปดูกันว่าลิงพวกนี้มันต้องการอะไรแล้วเราจะซื้ออะไรไปฝากลิงกันได้บ้างตามกันมาเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ให้อาหารลิงแล้วนะครับ นู่นมีเป็นฝูงเลย ตามมาดูครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคนที่กลัวลิงเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการให้นะครับ แต่ผมไม่กลัวนะครับอ่ะ มาเลยครับ นี่จ๋อหุ้ยแต่ก็ขนลุกอ่ะแอบแอบกลัวนิดๆอ่ะแอบกลัวนิดๆอ่ะไปลูกไป
เอาลูกอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ให้ให้ที่ถนนนะครับ ต้องไม่ให้ตรงนู้นนะครับขนลุกอ่ะแอบกลัวนิดๆอ่ะ
อ่ะสวัสดีก่อน
ปุ้มปุ้มปุ้มเดี๋ยวผมไม่ให้ถนน ให้ให้กับมือได้เลยเหรอกลัวมันกัดอะดิป้ามาให้ก่อนป้ามาลองดูเสียวดินี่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 
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ <laughs> แต่ผมไม่กลัวนะครับ
ผมไม่กลัวนะครับ
เฮ้ยตัวตัวนี้ตัวใหญ่อะกลัวป้า
ให้ไปเลย
อ่ะลูกมา เอ้ยลูก <laughs> กลัวกลัวกลัว
ผมไม่กลัวนะครับ
เอาละครับตอนตอนนี้ลิงตัวใหญ่นะครับอ่ะพี่สาวผมให้เอาผมให้ ให้แต่ปากดิไม่ต้องกลัว ปุ้มหยิบนี่
ไหมล่ะขี่ได้เลยขี่หลังเลย
นี่นะครับ เฮ้ยได้หรอได้หรอป้าผมจะขี่แล้วนะได้หรออ้าวพี่สาวผมจะขี่อ้าวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเอา
ขี่ไม่ได้เหรอ
มันดีก็ขี่ไม่ได้ป้าปุ้มยาเอาเอาแล้วพี่สาวผมจะเอาเราลองลองดูนะครับ
เอานั่งลงลูกนั่งลง
พี่สาวผมเป็นคนเป็นคนเก่งมากนะครับตอนนี้จะขี่วัวนะครับผมเพราะเกิดปีวัวนะครับ
บ้าเหรอเกิดปีเสือลูก
เออเสือขี่วัวได้ปุ้ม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 ขี่ตัวนี้ดิ เอาขี่หน่อยป้า
ไหมคะ
อ่ะลองดูลองดูลองดูตอนตอนนี้พี่สาวผมจะเริ่มขี่แล้วนะครับตอนนี้อ๋อ เดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอามารู้สึกว่าวุ่นวายมากเลยครับ
ทั้งลิงทั้งวัวตาม
เอาเฮ้ย
คนละเป็นฝูงเลย เฮ้ย
ดูความขี้โกงมันดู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 เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหนื่อยกับตัวนี้จังเลยช่วยด้วยครับวัวตัวนี้ทำไงดี จะให้ลิงครับผมนี่ วัวลูกจะไม่ชอบครับ ลูกเดี๋ยวตีลูกเดี๋ยวตีโอ้ย เหนื่อยกับตัวนี้จังเลยอ่ะ อ่าตัวเล็กนี่ตัวเล็กอ่ะ เออ นี่นะครับ คนที่เกิดปีลิงมันเลยดู รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับดูอย่างพวกลิงอุ้ย อย่างไหน กูว่า เฮ้ยดูสิครับ น่าสงสารเฮ้ยมีลูกถึงสองตัวเลยอะลูกแฝดโอ้ย เอาละครับตอนนี้การให้อาหารลิงของเราก็เป็นการสับสนวุ่นวายมากเลยนะครับไปแล้วนะ บ๊ายบาย เพื่อนๆครับตอนนี้โอปอ for you พามาแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่สามของจังหวัดราชบุรีนั่นก็คือถ้ำค้างคาววัดเขาช่องพรานเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับประมาณสักหกโมงเศษๆนะครับจะมีค้างคาวจ่าฝูงบินมาจากปล่องนี่เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอชมกันครับถือว่าเป็น Amazing Thailand อีกที่หนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นนะครับค้างคาวประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยล้านตัวนะครับจะออกจากปล่องนู่นนะครับ เดี๋ยวนับพร้อมๆกันนะครับสิบ เก้า แปด สอง หนึ่ง บินแล้ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ และแล้วเราก็รอนะครับจนค้างคาวทั้งร้อยล้านตัวออกมาแล้วนะครับเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยเหมือนพายุค้างคาวเลยครับเยอะมากๆเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่มาที่ราชบุรีนะครับแล้วได้เวลาประมาณสักหกโมงหกโมงครึ่งนะครับสามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับโอปอ for you นี้นะครับลาไปกับค้างคาวทั้งร้อยล้านตัวนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โอปอ for you สวัสดีครับบ๊ายบาย